แบบมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเรื่องราวเป็นยังไงอะ
ใช่ครับผมก็ เกิดเรื่องจากต้องเรียกว่า Twitter หรือ X ดีครับ X แล้วกันครับผม X X account หนึ่งนะครับผมเกิดมีเกิดมีการพาดพิงหรือว่ากล่าวกล่าวถึงเราในทางที่เอ่อมันไม่ค่อยโอเคมากเท่าไหร่ครับผมทางบริษัทหรือว่าทางผู้จัดการผมเนี่ยก็เลยจัดการดำเนินการเรื่องนี้ให้ให้ให้เหมือนกับเป็นตัวอย่าง ให้แก่คนอื่นๆแล้วกันครับผมว่าไม่ควรทำแบบนี้อะไรประมาณนั้น
ตอนที่เรารับรู้เรื่อง รู้สึกยังไงอะ
รู้สึกยังไงเหรอครับเอาจริงๆผมก็ไม่ ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับเพราะเพราะว่าเราก็เข้าใจแหละครับเพราะว่า อันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของความรักของแฟนคลับที่เขามีให้ตัวศิลปินในในมุมของเขานะครับซึ่งเราก็เข้าใจว่านี่ก็เป็นความรักที่เขารู้สึกรักเขาเลยออกออกมาพูดแบบนั้นเราก็ไม่อยากจะ ไปพาดพิงอะไรเขาเยอะละกันครับผมก็น่าแล้วเราก็เข้าใจในในมุมมองของเขาเหมือนกันครับ
อ่า